สวัสดีครับ วันนี้ผมได้นำเหรียญนะครับของหลวงพ่อคูณ รุ่นอนุรักษ์ชาติปีสามแปดมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับก็จะเขียนว่าเหรียญหลวงพ่อคูณ รูปไข่หันข้างรุ่นอนุรักษ์ชาติ พศสองห้าสามแปดนะครับ พิธีปลุกเสกนะครับมีสามวาระด้วยกันนะครับ วาระแรกนะครับหลวงพ่อคูณปลุกเสกเดี่ยวที่วัดบ้านไร่นะครับ วาระที่สองนะครับเป็นพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับที่วัด พระศรี รัตนมหาธาตุนะครับ มีเกจิดังๆนะครับมาร่วมพิธีปลุกเสกด้วยกันนะครับ มีหลวงพ่ออุตตมะ กาญจนบุรี หลวงพ่อยอดวัดแก้วเจริญ หลวงปู่คำ จังหวัดนครพนม หลวงพ่อมังลพบุรี หลวงพ่อบุญตาลพบุรี หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก นะครับ หลวงพ่อไพฑูรย์ นะครับ วาระที่สามหลวงพ่อเกษมปลุกเสกเดี่ยวนะครับ จำนวนที่จัดสร้างนะครับ เนื้อทองคำนะครับจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เนื้อเงินนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อนวะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ และเนื้อทองแดง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ส่วนองค์ที่นำมาให้เพื่อนๆชมในคลิปนี้นะครับจะเป็น เนื้อนวะโลหะนะครับ ด้านหลังนะครับตรงข้างๆพศก็จะ มีรอยตอกโค้ดไว้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่พิธีปลุกเสกใหญ่นะครับ แล้วเหรียญนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ราคาก็ยังไม่แพงมากนะครับอยู่หลักร้อยนะครับสำหรับเนื้อนวะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ inbox ได้นะครับ